ขอสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้บ่ต้องเว้าอีหยังหลายเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้ชายที่มักในกามต้องฟังเรื่องนี้ครับดอนจอนรักติดเรทปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หมู่เฮานำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจว่าแล้วมายองกันเลยครับ
อยากให้ลูกของท่านเรียนเก่ง เร่งสูง ต้องน้ำมันปลาและแคลเซียมแคลแมกดีของแอมเวย์สนใจติดต่อ 0902698463 แฉ่งช่อมะดัน
ดอนจอนเป็นพระเอกของเรื่องครับจอนมักนอนกับผู้หญิงหลายๆคนแบบบ่ซ้ำหน้าเนื่องจากจอนเป็นคนหน้าตาดีเวลาจอนได้นอนกับผู้หญิงแล้วสิ่งที่เฮ็ดให้จอนมีความสุขมากที่สุดนั่นก็คือการเฮ็ดให้แล้วหลังจากนั้นจอนก็ต้องมาเบิ่งหนังโป๊อีกจอนต้องเบิ่งหนังโป๊เนื่องจากหนังโป๊มีตัวละครนางเอกของเรื่องมีลีลาแตกต่างกันไปจอนก็เลยมักเป็นชีวิตจิตใจจอนคิดว่าลีลาของผู้หญิงที่เขาเอามานอนนำนั่นมันบ่แม่นลีลาที่เฮ็ดให้เขามีความสุขที่แท้จริงการที่เขาต้องมีความสุขที่แท้จริงนั่นคือการเบิ่งหนังโป๊และนางเอกหนังโป๊เรื่องนั้นเขาคิดว่าเฮ็ดท่าทางแปลกๆเฮ็ดอีหยังแปลกๆให้เขาได้เบิ่งซุมื้อและเฮ็ดให้เขาได้มีอารมณ์กับการเบิ่งหนังโป๊กับการสไลด์หนอนของเขาโอ้จอนมึงคือคักเนาะตอนเวลาเขามีอีหยังกับผู้หญิงเขามักให้ผู้หญิงลงไปเว้ากับปลาคอใหญ่ของเขาเขาก็สิลงไปทำความสะอาดเต้าน้อยให้กับผู้หญิงคือกันเพื่อแลกเปลี่ยนกันจอนเฮ็ดแบบนี้ตลอดเวลาแล้วก็เฮ็ดกับทุกคนคิดว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยเฮ็ดให้เขามีความสุขบ่เพียงพอเนื่องจากผู้หญิงบางคนเฮ็ดให้เขาลวกๆเฮ็ดให้เขาบ่แล้วชีวิตของเขาก็เลยคิดว่าการเบิ่งนางเอกหนังโป๊แล้วมาสไลด์หนอนของเขานั่นคือสิ่งที่เขามีความสุขมากที่สุดแต่ว่าก็ขาดบ่ได้กับเรื่องผู้หญิงคืนนี้จอนได้ออกไปเที่ยวกับหมู่อยู่ในผับเพื่อสิไปหาผู้หญิงมานอนนำคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าจอนได้ไปพ้อกับผู้หญิงสาวผมบลอนใส่ชุดแดงแสนสวยอยู่ในผับจอนก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่กูสินำไปทื่นคืนนี้ <laughs> มึงเซ็นกูแท้ว่าแนวนั้นจอนก็ได้เข้าไปทาบทามทันทีเนื่องจากจอนหน้าตาดีจอนคิดว่าผู้หญิงคนใดก็ต้องหลงรักเขาแต่ว่าผู้หญิงสาวผมบลอนคนนี้บ่คือคนอื่นจอนได้ตามตื้อจอนได้ตามเล่าหรือผู้หญิงคนนั้นเพื่อสิเอาไปนอนนำผู้หญิงก็บ่ยอมผู้หญิงก็ได้ย่างออกไปนอกผับแล้วก็ขึ้นรถไปจอนก็ได้แต่เบิ่งหน้าของเขาแล้วก็เสียดายว่าห้วยผู้หญิงคนนี้คือบ่หลงเสน่ห์ของเฮาว่าโอ้ยตายแล้วก็ได้กลับเข้าไปในผับหลังจากนั้นหมู่ของจอนก็ได้ปลอบใจจอนโดยการหาสาวคนใหม่ให้จอนก็ได้สาวคนใหม่มาจอนก็ฟ้าวพาขึ้นรถกลับไปห้องก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะครับผู้หญิงลงไปอมปลาคอใหญ่ให้จอนก็ลงไปทำความสะอาดเต้าน้อยให้ จากแล้วแล้วจอนก็ต้องไปเบิ่งหนังโป๊คือเก่านั่นแหละครับตามสูตรของจอนในมื้อต่อมาจอนได้ไปสารภาพบาปกับบาทหลวงว่า บาทหลวงครับ จอนมาสารภาพบาปครับ จอนได้เฮ็ดบาปไป จอนได้นอนกับผู้หญิงโดยที่บ่แต่งงานกันไป2เทื่อแล้วจอนก็ได้ซักหำเจ้าของอีก17เทื่อโอ้ยมันเฮ็ดให้จอนเมื่อยมือหลาย บาทหลวงให้อภัยจอนนำเด้อครับ หลังจากนั้นบักจอนมันสารภาพบาปแล้วมันก็กลับไปบ้านกินข้าวกับพ่อกับแม่บัดทีนี้นั่งร่วมวงกันอีพ่ออีแม่ก็บ่นั่งซื่อๆเด้พ่อก็ได้ถามจอนว่า <laughs> บักจอนกูเห็นมึงมาโดนแล้วมึงเข้านอกออกในบ้านเฮานี่แต่ว่ากูยังบ่เคยเห็นมึงมีเมียเลยเฮ้มึงบ่มีเมียมึงเป็นกระเทยบ่เออมึงบ่เอาเมียเอาหยังมาให้อีพ่อเบิ่งแหน่
โอ้ยพ่อก็เว้าไปจอนยังบ่อยากมีเมียเด้จอนยังเด็กน้อยอยู่เลยอีพ่อจอนยังมีความต้องการเที่ยวแบบอิสระอยู่
มึงก็เว้าไปมึงอยากให้กูตายก่อนบ่มึงบ่อยากให้กูอุ้มหลานบ่ ได้ฟังอีพ่อเว้าแล้วจอนก็ฟ้าวออกไปเพื่อสิแวะเขาไปเล่นฟิตเนสเป็นกีฬาที่เขามักจอนเล่นฟิตเนสแล้วหลังจากนั้นกิจกรรมที่เขาเฮ็ดก็คือเก่าครับจอนไปเปิดคอมพิวเตอร์แล้วเบิ่งหนังโป๊ระหว่างนั้นช่วงที่จอนเบิ่งหนังโป๊อยู่จอนเกิดมีอารมณ์กำลังสีแล้วกำลังเข้าจุดไคลแม็กซ์จอนก็จับปลาคอใหญ่ลูดได้พับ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 ห้วยกำลังสีแล้วปุ๊บหนังโป๊ตัดมาเป็นจากหน้าผู้หญิงเป็นหน้าผู้ชายห้วยเฮ็ดให้จอนเบิดอารมณ์จอนอุ้ยหากูมึงเอ้ยคือเป็นได้ดีวะโอ้ยตายแล้วตัดมาให้เห็นหน้าผู้ชายเฮ็ดหยังกูกำลังสีแล้วโอ้ยบักเลวเอ้ยหนังแม่
จอนเสียอารมณ์จอนก็คิดขึ้นมาได้อุ้ยคือคำอีแม่เว้าอีหลีเฮาต้องมีเมียแล้วก็ฟ้าวมีลูกให้อีพ่ออีแม่เฮาเลิกเฮ็ดโตแบบนี้ได้แล้วล่ะอุ้ยเฮาสิเฮ็ดจั่งใดน้อระหว่างนั้นจอนได้คิดฮอดหน้าสาวผมบลอนด์ที่ใส่ชุดแดงไปเที่ยวในผับคืนนั้นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นบ่สนใจเขาขนาดเขาหน้าตาดีผู้หญิงคนนั้นก็เฮ็ดคือปานเขาบ่มีค่าจอนก็เลยตัดสินใจไปหาหมู่เพื่อสิให้หมู่ค้นหาเฟซผู้หญิงคนนั้นเขาอยากฮู้จักผู้หญิงคนนั้นบอกหมู่ก็
ไสเดี๋ยวกูสิค้นหาให้มึงก็ได้บักจอนแต่ว่ามึงก็ต้องเอาผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียเด้มึงอย่าเฮ็ดคือผู้หญิงผู้อื่นเด้แต่ว่ามึงสีแล้วก็ผ่านไป
เอาโอ้ยผู้หญิงคนนี้เขาฮักเด้เฮ้ยคันเฮาได้เขามาเป็นเมียนี่เฮาสิเลิกทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ
มึงเว้าอีหลีเด้บักจอน
เออเฮาเว้าอีหลีอ๋อหลังจากนั้นหมู่ของจอนก็ได้ค้นหาเฟซสาวผมบลอนด์จนได้จอนได้เฟซบุ๊กมาแล้วจอนก็ค้นหาชื่อผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าบาบาร่าชูก้าแมนปุ้ยเบิ่งชื่อผู้หญิงแหมหลังจากนั้นจอนก็ได้เข้าไปทักทายในเฟซบุ๊กแล้วก็นัดผู้หญิงคนนั้นมากินข้าวจนได้ที่บาบาร่าย่างมาจอนก็เห็นความสวยของบาบาร่าจอนเอาบ่ออกได้บัดทีนี้จอนก็ได้แค่ว่าอึกอึกอักอักเออเออบ่ออกเขาไปกินข้าวข้างในดีกว่าครับ
จากนั้นจอนกับบาบาร่าก็ได้เข้าไปนั่งกินข้าวข้างในระหว่างนั้นบาบาร่านั่งลงแล้วก็ถามจอนว่าฮู้จักชื่อจริงของเขาได้จังใดจอนไปถามผู้ใดมาจอนก็บ่บอกเด้จอนก็อึกอึกอักอักเฉยชัยไปบ่ยอมบอกบาบาร่าบาบาร่าก็ได้เว้าขึ้นมาว่าคันจอนบอกเรื่องที่จอนฮู้จักชื่อจริงของเขาเขา ในอนาคตอาจสิเฮ็ดให้จอนมีความสุขก็ได้ ผลสุดท้ายจอนก็ทนลูกตื้อบาบาร่าบ่ได้จอนได้บอกว่าเขาได้ไปถามเที่ยวถามคนแล้วก็ให้หมู่ search เฟซหาชื่อบาบาร่ามาจนว่า หาจนพ้อบาบาร่าเห็นจอนเว้าความจริงแบบนั้นบาบาร่าก็ขอบคุณจอนเด้ที่เว้าความจริงกับเขา บาบาร่าบอกว่าคืนนี้กินข้าวแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนังเด้อพาข่อยไปเบิ่งหนังแน่จอนก็บอกอ๋อได้เลยครับพาไปไสก็ได้ครับ เอาแล้วบอกจอนเขาล็อกแล้วบัดที่นี่มึงทั้งสองคนได้เบิ่งหนังจบแล้วบาบาร่าก็ย่างออกมาแล้วก็บอกว่าข่อยมักนางเอกอีหลีนางเอกในหนังงามงามจอนก็ได้เว้าหยอดคำหวานว่า มันบ่แม่นความจริงครับ เนื่องจากคนที่งามที่สุดก็คือบาบาร่าคนที่ยืนอยู่มองหน้าผมนี่แหละครับโอ้โห หลังจากนั้นบาบาร่าได้ยินจอนเว้าแบบนั้นทั้งสองคนก็เบิ่งตากันแล้วดึงกันมาจูบปากกันแบบดุดื่ม ว่าซั่นจากนั้นจอนก็ได้เข้าไปสารภาพกับบาทหลวงว่า
บาทหลวงครับ เดือนนี้แม้ผมยังไม่ได้นอนกับผู้หญิงเลยอ่ะเฮ้ยผมได้จูบปากผู้หญิงแค่เทื่อเดียวอ่ะเฮ้ยชื่อว่าบาบาร่าแต่ว่าผมก็เบิ่งหนังโป้และผมก็ได้สไลด์หนอนผมไปอีก22เทื่อเท่านั้นล่ะบาทหลวงเฮ้ย
จากที่จอนได้ไปสารภาพบาปแล้วจอนก็แวะไปหาอีพ่ออีแม่ไปนั่งกินข้าวกับอีพ่ออีแม่จากนั้นจอนก็ได้แวะไปหาบาบาร่าเพื่อสิไปเดทกัน หลังจากเดทกันแล้วจอนก็ได้ไปส่งบาบาร่าอยู่บ้าน จอนก็ได้คิดขึ้นมาว่า
โอ้โหคืนนี้ล่ะมึงเสร็จกูแท้ปลาคอใหญ่ของกูสิได้ทื่นเต้าน้อยบาบาร่าแล้วเฮ้อ
จากที่จอนไปส่งบาบาร่าฮอดห้องแล้วทั้งสองคนก็เบิ่งตากันบ่เว้าอีหยังหลายครับ จอนได้ดึงบาบาร่ามาจูบปากกันแบบดุดื่มนัวเนียกันว่าซั่นเทิงมือเทิงอีหยังจกเข้าไป แต่ว่าบาบาร่าก็บ่แม่นผู้หญิงใจง่ายเด้ ถึงสิถูกจกถึงสิถูกจูบ แต่ว่าบาบาร่าก็ปฏิเสธอยู่คือเก่าจังใดก็แล้วแต่จอนมันจูบปากมือจกจนว่าน้ำเจ้าของแตกปิดบุ่นละหลังจากนั้นบาบาร่าก็เว้าขึ้นมาว่า
เออจอนจอนฮู้บ่ว่าข่อยนี่บ่แม่นคนง่ายเด้คันจอนมักข่อย จอนก็ต้องทนใจ อดใจเอาไว้เด้อ
จอนก็บอกเออเออบ่เป็นหยังครับ มื้อนี้บ่ได้ มื้อหน้าก็ต้องได้คือเก่าเฮ้อเฮ้อ
ก็ได้เว้าขึ้นมาว่า
จอนต่อไปนี้จอนต้องพาข่อยไปพ้ออีพ่ออีแม่ของจอนเด้ แล้วข่อยก็สิพาจอนไปพ้ออีพ่ออีแม่ของข่อยคือกัน หลังจากนั้นจอนข่อยอยากให้จอนไปเรียนเพื่อข่อยได้บ่ฮะ ไปเรียนเพื่ออนาคตของเฮา
จอนก็ได้บอกขึ้นมาว่า
เออได้เลยครับ มันบ่มีปัญหาสำหรับเรื่องนี้ จอนเฮ็ดให้เบิดเลยสำหรับบาบาร่าจอนเฮ็ดได้ทุกอย่าง จากที่จอนกลับมาบ้านเจ้าของแล้วจอนก็ฟ้าวไปนั่งอยู่โต๊ะคอมแล้วก็ฟ้าวเปิดเบิ่งเฟซบุ๊กบาบาร่าหลังจากนั้นมันบ่เบิ่งเฉยๆได้บอกจอนนี่เบิ่งรูปบาบาร่าไปนำแล้วก็กำปลาคอใหญ่ทำลายเจ้าของไปนำสไลด์หนอนเจ้าของเพื่อสิแก้ขัดไปก่อน
โอ้บาบาร่าบาบาร่าเดี๋ยวก็เป็นของจอนแล้วแต่ว่ามื้อนี้จอนขอยืมหนามาเข้าฝันก่อนเด้ออ้ายตายแล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
โอ้บอกจอนมึงคือบากามอีหลีเนาะมึง มื้อต่อมาจอนก็ได้พาบาบาร่าไปพ้อหมู่ของเขา ก็ได้พาหมู่ของบาบาร่ามาคือกันเนื่องจากทั้งสองคนได้สัญญากันว่าสิบ่มีอิหยังปิดบังกันบาบาร่าได้เว้าย่องจอนกับหมู่เจ้าของว่าจอนเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่เขาคบกับผู้ชายมามีบอกจอนและเบิ่งดีมากที่สุดจอนก็เขินเด้
อย่าบอกแบบนั้นเพราะว่าบาบาร่ายังบ่ฮู้ความจริงเลยว่าจอนมักเบิ่งหนังโป๊โอ้ยคันฮู้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดวะเฮา
มื้อต่อมาจอนก็ได้แวะเข้าไปหาอีพ่ออีแม่เพื่อสิบอกข่าวดีกับอีพ่ออีแม่อยู่ในวงเขาหลังจากกินข้าวอยู่จอนก็เว้าขึ้นมาว่า
อีพ่อครับอีพ่อฮู้บ่ว่าตอนเนี้ยผมได้พ้อผู้หญิงตามที่พ่ออยากให้ผมมีเมียแล้วล่ะผมพ้อผู้หญิงที่ผมต้องการแล้ว
อีพ่อก็เว้าขึ้นมาว่าฮะมึงว่าอีหลีบ่จอนฮะมึงว่าอีหลีบ่ล่ะมึงอย่าบอกตัวพ่อเด้อมึงสิมีเมียละบ่มึงสิเลิกซักเว้าละบ่
โอ้ยพ่ออย่าบอกแบบนั้นโอ้ยเดี๋ยวเขาได้ยินผมอายเด้หัวอีพ่อ
ดีแล้วล่ะคันมีเมียก็ดีคือกันมึงจะได้มีเป็นโตเป็นตนได้ลูกเอ้ยอย่าไปถิ่มไปปาเขาเด้อ
ครับพ่อได้เลยครับ
มื้อต่อมาจอนก็ได้มีโอกาสแวะไปหาครอบครัวของบาบาร่าจอนได้เว้ากับแม่บาบาร่าและก็เล่นกับลูกกับหลานจอนได้เข้ากับทางบ้านบาบาร่าได้อย่างดีตอนนี้ชีวิตของจอนก็สิเปลี่ยนไปแล้วล่ะแต่ว่าจอนก็ยังมีความพยายามอยู่หลังจากนั้นจอนก็ไปเฮ็ดงานหลังจากเฮ็ดงานจอนก็ไปเรียนเฮ็ดให้บาบาร่าดีใจอย่างหลายเนื่องจากจอนเฮ็ดเพื่อเขาจอนก็โอ้ยทนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสิเฮ็ดให้บาบาร่าภูมิใจให้ได้ มื้อต่อมาบาบาร่าได้โทรหาจอนว่าคืนนี้สิเข้าไปหาจอนอยู่บ้านจอนได้ยินแบบนั้นจอนก็ดีใจจอนฟ้าวเลิกงานหลังจากจอนเลิกงานแล้วก็ฟ้าวย่างไปเพื่อสิกลับบ้านเจ้าของจอนไปพ้อเอสเตอร์เป็นหมู่ผู้หญิงยืนฮ้องไห้อยู่ก็บ่เว้าอีหยังเด้เห็นเขายืนฮ้องไห้ก็บ่ถามจักคำฟ้าวกลับบ้านเจ้าของหลังจากที่กลับมาฮอดบ้านบาบาร่าก็ยืนถ่าอยู่หน้าบ้านหลังจากนั้นจอนกับบาบาร่าคืนนี้ล่ะครับสำเร็จกิจกันจอนได้ทื่นบาบาร่าเอาปลาคอใหญ่บุกเต่าน้อยว่าสั้นหลังจากสำเร็จกิจก็คือเก่าครับบอกจอนมันบ่สะใจจอนได้ไปเปิดคอมแล้วก็เบิ่งหนังโป๊คือเก่าหลังจากนั้นจอนได้สไลด์หนอนเจ้าของจนสำเร็จความใคร่พุ่นละ
ระหว่างที่จอนกำลังสาวอยู่บาบาร่าก็ได้ย่างเข้ามาแล้วพ้อจอนบาบาร่าก็ตกใจเนื่องจากเห็นจอนเบิ่งหนังโป๊แล้วก็สไลด์หนอนเจ้าของอยู่บาบาร่าก็ได้เว้าขึ้นมาว่า
บักจอน จอนเฮ็ดอีหยังนั่นเฮ้อจอนคือเฮ็ดแบบนี้บาบาร่าเฮ็ดบ่ดีบ่ฮะจอนย่องข่อยแล้ว จอนได้ข่อยแล้ว คือต้องมาเบิ่งหนังโป๊อีกข่อยบ่เข้าใจจอนเลยอ่ะ
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ที่ผมเบิ่งน่ะหมู่มันส่งมาให้ผมเลยเกิดอารมณ์ ผมก็เลยต้องมาซักนี่แหละครับ ต่อไปผมสิบ่เบิ่งหนังโป๊อีก เด็ดขาด ผมให้คำสัญญา
ครับผมสิสรุปสั้นๆให้เข้าใจกันเลยครับ หนังเรื่องนี้บาบาร่าได้เลิกกับจอนเนื่องจากจอนเลิกนิสัยที่เบิ่งหนังโป๊และซักเว้าบ่ได้ จอนได้เฮ็ดแบบนี้ตลอดเวลาจนว่าบาบาร่าต้องหนีจากไป ผลสุดท้ายจอนได้พ้อชีวิตของเขา เขาบอกว่าสิ่งที่ให้ความสุขเขาที่สุดนั่นก็คือการเบิ่งหนังโป๊แล้วก็นอนหลับกับผู้หญิงที่บ่ฮู้จักหลายๆเทื่อแบบบ่ซ้ำหน้ากัน ว่าจอนก็มีเมียเด้อครับ จอนก็ได้มาพ้อกับเอสเตอร์นั่นก็เป็นหมู่ของเขานั่นแหละครับหม่องเฮ็ดงานเดียวกัน จอนได้ทื่นกับเอสเตอร์ในรถ หลังจากนั้นก็คบกันยาวมาเลยคิดว่าเอสเตอร์เข้าใจเขามากที่สุด เอสเตอร์ยอมให้เขาเบิ่งหนังโป๊เอสเตอร์ยอมให้เขาเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยบอกจอนมึงก็บ้ากามอีหลีเนาะ เอาเรื่องนี้ก็จบแค่นี้ละครับ ตัดจบเลยครับ ผมอนายกันตรุมรมดี เป็นคนบรรยายภาพยนตร์เรื่องนี้ ขาดตกบกพร่องอย่างไรขออภัยด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จุกรู